นี่นะคะเคียจะหมกหน่อไม้ค่ะ หมกหน่อไม้ซึ้งค่ะ ซึ้งซึ้งจริงๆค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ ไม่ได้หมกในใบตอง ไปเลยค่ะ ไปดูค่ะ หน่อไม้นะคะ ก็มีพริก กระทิเอ้ยหอม แล้วก็ตะไคร้โขลกขยาบค่ะพริกชี้ฟ้าแดงนะคะ หมูสามชั้นสไลด์ค่ะหนึ่งขีด แล้วก็หน่อไม้ หน่อไม้ครึ่งโล เอ่อเห็ดนางฟ้า เอ่อชะอม ผักชีลาว แล้วก็ผักใบแมงลักนะคะ หรือว่าผักอีตู่ค่ะ ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้าพัชไลเคียนะคะ ขาดไม่ได้เหมือนกัน เอ่อน้ำยะนางค่ะ หน่อไม้เห็ด หมูสามชั้นใส่ลงไปเลยในกระมัง เราผสมก่อนผสมแล้วเดี๋ยวเรานึ่ง ใช้นึ่งเอา หมกหน่อไม้ซึ้งค่ะ น้ำยะนาง ครึ่งลิตร พริก หอมตะไคร้โขลกหยาบ น้ำปลาร้าพัชไลเคีย ผงนัวหรือผงชูรส ข้าวเบื่อค่ะ แล้วก็ชะอมใบแมงลัก ผักชีลาวใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็เทใส่ถ้วยนึ่งเลยค่ะ นึ่งไว้สักยี่สิบนาที เปิดเลยค่ะ อ้ายร้อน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 ว้ายร้อน สุกแล้วนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หมกหน่อไม้ มาเลยค่ะ นี่ค่ะ เคจะชิมให้ดู ห่อหมกซึ้ง อือหือ อร่อย หอมใบแมงลัก นี่เลยค่ะ เพื่อนๆ ลองมาทำกินกันดูนะคะ ห่อหมกซึ้งค่ะ ไม่ต้องไปง้อใบตอง แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> อร่อย